แพทริเซีย กู๊ดท้องได้ไม่นานสามีเป็นแบบนี้ ขึ้นแฮนเป็นว่าที่คุณแม่แล้วสำหรับนางเอกสาวคนสวยแพทริเซีย กู๊ดหลังเข้าพิธีสมรสกับสามีนักธุรกิจโน้ตวิเศษเมื่อช่วงปีที่แล้ว ซึ่งที่ผ่านมาโน้ตและแพทริเซียมักจะบอกเสมอว่าทั้งคู่นั้นอยากมีลูกมาก และพร้อมปล่อยแล้วตั้งแต่ทำพิธีที่วัด โดยเธอยังอวดรูปตัวเองในชุดออกกำลังกายที่โชว์หน้าท้องที่เพิ่งนูนออกมา โดยเธอลงรูปไปท่ามกลางแฟนๆที่มากดไลค์และแซวหนักมากว่าคุณแม่มีสุขภาพดี โดยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแพทริเซียได้ออกมาโพสต์คลิปอัลตราซาวด์ลูก และมองเห็นหน้าชัดเจนของหนูน้อย โตเร็วมากท่ามกลางคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงกันจำนวนมาก แต่ก็ไม่วายมีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าเพิ่งแต่งงานท้องแล้วหรอ หลังจากนั้นก็ได้มีแฟนคลับของแพทริเซียได้เข้ามาตอบว่าข้องใจอะไรคะ ทำไมหรอคะ เขาก็มีเงินดูแลลูกเขา นี่ก็แม่ท้องเราก่อนแต่งเหมือนกัน มีอะไรหรือเปล่า ไปตามข่าวดูเด้อ เขาขอแต่งงานกันตั้งแต่กลางปีที่แล้ว กว่าจะได้เลิกนู่นนี่ ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บ เขาพร้อมมานานแล้ว จะมีน้องก็ไม่แปลกเด้อ งงกับคำถามคุณมาก เขาขอแต่งงานกันนานแล้ว พร้อมมีเบบีเลย ถึงเขาไม่แต่งก็ท้องได้ แปลกตรงไหน เขามีแฟนและแฟนเขาก็รักเขามาก ครอบครัวเขาอยากมี ล่าสุดเมื่อว่าที่คุณแม่แพทริเซีย กู๊ดโพสต์คลิปลง IG Story เป็นภาพคุณพ่อโน้ตวิเศษกำลังโชว์ชุดเด็กน้อยด้วยท่าทางยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมใส่แคปชั่นว่าไม่เห่อเลย แต่งานนี้ดูจากสีหน้าและอาการแล้ว แฟนๆก็สรุปได้ว่าไม่เห่อเท่ากับเห่อ งานนี้ทำเอาแฟนคลับยิ้มไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ